ดูดอดเล่นแล้วเพื่อนด้วยนะโหล
มึงมันลื้อให้หมดเลยมันลื้อให้หมดแยกแค่ตรงหน้าธนาคารมึงไม่ต้องแยกซ้ายขวามึงรวมให้หมด
ตีหมดอะตรงเนี้ย
มึงหาชุบเพื่อนด้วย
มันเดินบนทางที่สุดจะโซเซ แล้วต่อด้วยเรือที่สุดจะโคลงเคลงสภาพหัวใจก็สุดจะโทรมเซมเมื่อบทสรุปมันจบได้โดนเท You always there
เลยเหี้ยกูตี
always here
ตีตายหมดอะกูตีตายหมดอะ
จะลืมเรื่อง
ตีตายหมดตรงเนี้ย
ผู้ชายคู่กันอยู่แล้ว
ตีตายหมดกูตีตายหมดทุกเพื่อน
ในบทนิยายเฮียเนี่ยเชี่ยคืนนี้แม่งจะเหงาไปไหนยันตีสาม
ตีตายหมด
ตีสี่เลยมันจะเหงาไหลๆนั่งซึมอยู่บนเตียงน้ำเสียงยังเมาไม่หายพูดตรงๆฉันคงจะดีสู้กับเขาไม่ไหวหรอกทำได้แค่เจ็บไปวันๆดูเธอกับเขารักกันรับฟังเรื่องที่จะขุ่นแคลงใจแม้คำพูดของเธอมันอาจจะดูแรงไปแต่มันก็จริงในคนอย่างฉันไม่ควรไปดูแลใคร
ออกคุยอะไรไอ้เหี้ยไอ้กากตัวม่วงเลยมึงอ่ะไอ้เหี้ยมีแต่เสียงไอ้สัตว์
สุดท้ายก็ต้องเป็นฉันที่ต้องร่ำลา ทำได้เพียงแค่หัวเราะทั้งน้ำตา
เนี่ยตายไหมตายไหมกูถามตายไหมไอ้สัตว์ตายเปล่า
เป็นยังไงก็ช่างเหอะเพราะเธอไม่ได้สนใจมันเลยไงก็ช่างเหอะ จะเป็นจะตายจะยังไงก็ช่างเหอะเพราะฉันไม่อยู่ในสายตา
เหี้ยแก๊งเรือไอ้สัตว์ มามามาเปิดไปดิเปิดดิ
แค่อยากจะฟังคำโกหกเธออีกสักครั้งเอาสิเธอพูดอีกทีอยากได้ยิน
ตายควาย
บอกสิว่าเธอรักฉันที่สุดกว่าใครเธอพูดมาสิว่าเธอน่ะรักฉันที่สุดในใจคอยโทรมาหาและบอกคิดถึงเวลาที่อยู่ไกลๆเธอพูดมาสิถ้าไม่มีฉันแล้วเธอจะอยู่ยังไงมันคงไม่ใช่เรื่อง
โดนกูแน่ไอ้กาก
ประสบการณ์ก่อนหน้านี้ฉันเก็บถึงอาจจะดูงองแงงเหมือนกับฉันเด็ก มันรู้สึกดีอยู่แทบทุกครั้งที่การกระทำของเธอ
เป็นบทสุดท้ายข้างในนิทาน
ตัวกากไอ้สัตว์มึง
หายไปในพริบตาสุดท้ายก็ต้องเป็นฉันที่ต้องร่ำลา ทำได้เพียงแค่หัวเราะทั้งน้ำตา